สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแนวทางอ่าลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะ ค่ะในคลิปนี้ล็อกกิ๊กก็จะเอาแนวทางต่องวดของทั้งสามแนวทางมาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันเนาะ ในยามค่ำคืนเพิ่นให้มาแล้วสองเซียนเนาะ สำหรับเซียนจิระแล้วก็อปอยเปตกับขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางอ่ามาต่อเนื่องต่องวดเนาะกับขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อันเจ้าของก็เลยเอาเลขเจ้าของมา แอมแปะพร้อมเนาะ <laughs> ให้เป็นสามแนวทางในคลิปนี้อ่ะก่อนหลับก่อนนอนเนาะเอาไว้ไปเป็นตัวเลขแนวทางผู้ใดที่มักเด่นตัวเดียว แต่ผู้ใดที่ยังรอคอยติดตามของอปอยเปตไปต่อรุ่นใหม่กันเนาะ ค่ะในคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะคะที่ติดตามไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆได้กับเซียนใดแน่ค่ะสำหรับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเข้าไปเต็มๆตรงๆหลายเซียนอยู่เนาะ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเก่งสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดแล้วก็ไปเบิ่งว่าของเซียนใดเขาแน่เนาะแล้วก็รอคอยตัวเลขแนวทางเพิ่นอยู่เนาะค่ะ อาจจะเป็นมื้ออื่นเนาะ ถึงจะได้ลงให้เนาะค่ะอ่าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางของเซียนจิระเนาะของเพิ่นเขาแต่ตัวเด่นสายวิ่งสายรูดเด่นที่ศูนย์สำหรับสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมา อ่าเลขจับคู่ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงเนาะข้าม ให้ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์สองออกศูนย์ห้าเนาะค่ะแต่ว่าสายเด่นสายวิ่งสายรูดตัวเดียวของเซียนจิระยังไม่หลุดเนาะ อ่ะยังถือว่าเดินดี กับตัวเลขแนวทางอ่ามีผู้ใดสายวิ่งรูดรูดคือรอดเนาะ ไปตามต่อตามติดผู้ใดได้ผู้ใดมันก็ดีใจนำเนาะแล้วก็ แนวทางของทุกๆเซียน ที่ให้มา กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ อ่ะมาเบิ่งต่องวดค่ะของเซียนจิระ ต่องวดกันไปเลยเนาะค่ะ ก่อนหลับก่อนนอนอัปเดตกันไปก่อนอ่าเพิ่นให้มาสองเซียนละล็อกกี้ก็เลยสิลงให้ทันทีเลยค่ะสำหรับของเซียนจิระ ลาวพัฒนาต่องวดของวันศุกร์ที่สิบเก้าเนาะค่ะสิบเก้ากันยายน ของเซียนจิระสายวิ่งรูดเด่นบนลางงวดนี้เด่นสองค่ะเด่นสองตัวเดียวชอบไหม สิมาบอเลขเลขสองเนาะงวดนี้ สองตัวให้ที่สองหากับสองแปดค่ะเอางวดนี้เน้นๆให้แค่สองหางเนาะค่ะให้แค่สองหาง เด่นตัวเดียวเด่นที่สองสองตัวให้ที่สองหากับสองแปดเน้นทั้งสองหางเลยเนาะ สามตัวให้ที่สามสองห้าสามสองแปด เน้นทั้งสองหางค่ะเน้นทั้งสามสองห้ากับสามสองแปดเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเซียนจิระอ่ะผู้ใดชอบผู้ใดมักแคปหน้าจอแล้วไปต่อเนาะ ไปต่อตามต่อค่ะ แคปหน้าจอ มาต่อของของแอดเนาะ ของแอดเขาต่อตัวเด่นค่ะ เลขจับคู่กับหลุดคือกันเนาะ ไปบ่ฮอดศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะค่ะ ไปฮอดแค่สี่ศูนย์กับสี่เก้าบ่ฮอดฮอดห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ อ่ะ เข้าแต่ตัวเด่นค่ะของแอด เข้าแต่ตัวเด่นเด่นที่สี่เนาะ จับคู่ไปบ่ถึง จับคู่ไม่มา ต้องขออภัย เอฟ ซี สำหรับคนที่ตาม ผู้ใดที่เบิ่งเนาะ มาตามต่อค่ะของแอด มาลุ้นกัน มาเด่นตัวเดียวเบิ่งคือเพิ่นเบิ่งแน่เนาะ ลองคำนวณออกมาดู ใจวี่ใจว่อนบ่ว่าแต่แต่สองตัวเจ้าก็ยังเข้ายากอยู่ อ้าวไม่เป็นไรเนาะ หลุดคือหลุด รอดคือรอด ผ่านคือผ่าน ให้ได้จบที่เดียวเลยเนาะ ไม่ต้องมารุ้นกันว่าจะมาทั้งสองหรือว่าจะมาหนึ่งในสองเนาะ อ่ะสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของแอดงวดนี้เนาะ เด่นที่แปดค่ะ เด่นที่แปด สองตัว ให้ที่แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เน้นที่แปดหนึ่งกับแปดสองค่ะ เบิ้ลที่แปดแปด เลขสองหางเน้นที่แปดหนึ่งกับแปดสองเนาะค่ะ เลขสามตัวให้ที่เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง เน้นที่เจ็ดแปดหนึ่งกับเจ็ดแปดสอง เน้นทั้งสองหางเนาะค่ะสำหรับเลขสามตัวของแอด ชอบก็จัดยังบ่พร้อมกะเบิ่งไว้พิจารณากันก่อนเนาะว่าเด่นแปดจะมาไหมงวดนี้เนาะ เพราะงวดที่แล้วมันไปมามาแล้วเนาะ งวดที่แล้วมาทั้งบนทั้งล่าง เด่นที่แปดอ่ะงวดนี้แคปหน้าจอจ้า มาตามต่อค่ะของอปอยเปต ของอปอยเปตรุดไปเนาะ ให้เด่นที่หนึ่ง เด่นศูนย์มา มาที่ศูนย์เนาะ แต่ว่าเพิ่นให้เด่นที่หนึ่งอ่ะตามไม่ตามต่อค่ะ หลุดไปงวดนี้ งวดที่ผ่านมา ที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์เพิ่นมาอยู่ งวดที่แล้ว มาออกศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะ งวดที่แล้วนี่ แล้วก็เด่น เด่นของอปอยเปตกะก็มีหลุดเนาะค่ะ ช่วงนี้หลุด มีเข้ามีหลุด เลขออกย้อนหลังเนาะค่ะนี่ ของอปอยเปตงวดวันที่สิบห้าที่ผ่านมาวันจันทร์เนาะ อ่ะ งวดนี้ ตามต่อวันศุกร์ค่ะ ตามต่อวันศุกร์สำหรับของอปอยเปตสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่หกรองที่แปดค่ะ เด่นหกรองแปด สองตัวให้ที่หกห้า หกเจ็ด แปดห้า แปดเจ็ด เน้นที่หกห้ากับหกเจ็ดค่ะ สำหรับแนวทางเลขสองตัวของอปอยเปตเนาะ ใครชอบผู้ใดมักจัดไปค่ะ กับตัวเลขแนวทางอปอยเปตกับของล็อกกิ๊กแล้วก็ของเซียนจิระนะคะแคปหน้าจอเนาะ แคปหน้าจอกันหรือยัง ไปต่อตามต่อค่ะ ทีนี้มาเบิ่งย้อนจักหน่อยเนาะว่าสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมา สองทุ่มครึ่งที่ผ่านมามีมีเซียนใดแน่นะคะที่เข้า ที่แน่ๆล็อกหนองบัวเนาะแตกสามตัวโตด ล็อกหนองบัว เฮง ปังแท้ สองตัวจับคู่เข้าเนาะ ล็อกหนองบัวเนาะ มีใครหมานบ่มีผู้ใดเฮงไปกับเพิ่นบ่ขอเสียงเนาะว่าได้กับเซียนไหน เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนเซียนเนาะทุกสำนักพร้อม สำหรับเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าแต่ของ ล็อกหนองบัวเข้าเต็มๆค่ะเข้าที่ สามสี่เนาะเป็นตัวกลับ เต็มๆคือเลขสามตัวโต๊ดค่ะ ตัวเน้นเนาะค่ะอาจจะบ่แม่นตัวตรงสี่สามห้าเนาะเลขออกห้าสี่สาม แล้วก็เลขสองตัวให้ที่สามสี่เนาะจับคู่ที่สามสี่ เลขข้างบนกอดข้อกันมาค่ะสี่กับสาม ของล็อกหนองบัว แล้วก็ต่อที่ล็อกอุดรเนาะล็อกอุดรกับเข้าตรงๆค่ะเข้าเข้าเต็มๆสำหรับห้าศูนย์ออกศูนย์ห้าเนาะ สีปากแดงจับคู่เข้าที่ห้าศูนย์ นับเงินตรงๆจะตรงๆและเต็มๆสำหรับศูนย์ห้าของนับเงิน ของคนยโสค่ะของคนยโสธรก็เข้าเต็มๆค่ะสำหรับศูนย์ห้าเนาะตรงๆพร้อมสำหรับ แนวทางเลขสองตัว ชอเชษชัยจับคู่เข้าที่สามสี่เนาะค่ะอาจจะบ่แม่นตัวเน้นแต่เข้าที่สามสี่ออกสี่สามเนาะของชอเชษชัย แล้วก็ปูศูนย์เจ็ดค่ะเข้าตรงๆแต่อาจจะบ่แม่นตัวเน้นเนาะเพราะว่าเพิ่นเด่นห้า เด่นห้ารองที่สี่มันเลยออกเลขจับคู่เนาะสำหรับของปูศูนย์เจ็ด แต่เข้าตรงๆที่สี่สามเนาะเสียดายไม่เข้าตัวเน้นเนาะ แล้วก็ลาวพัฒนาเด่นเจ็ดเซียนเต็มๆค่ะ เด่นบนห้าอ่ะเด่นที่ห้าเนาะจับคู่ชนที่ห้าศูนย์หลายที่สุดของเด่นเจ็ดเซียน รอเนาะรอตัวเลข แล้วก็เด่นเดินดีเนาะเด่นเดินดีรวมเซียนทุกสำนักเข้าที่ห้ากับสี่มาบนเนาะ ห้าหลักร้อยนะคะห้าบนหลักร้อยแล้วก็ห้าล่าง หลักหน่วยเนาะสี่บนมาเต็มๆค่ะสำหรับเลขเด่นเนาะ จับคู่งวดนี้แอดบ่ได้จับคู่ชนให้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนจิระแล้วก็อปอยเปตหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่ยังไม่หลับไม่นอนลุ้นต่อวันศุกร์ กับตัวเลขแนวทางในคลิปนี้คืนนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนอนหลับฝันดีแล้วเจอกันในคลิปหน้ามื้ออื่นพ้อกันเนาะ สวัสดีค่ะ